อะไรกันแล้ว
<laughs>
ไปนู่นไม่ได้
ไปไหน นู่นเหรอ ได้ ได้หมดไปไหนก็ได้
ไปซอยเขาลุงกับพี่
ฮะ
ซอยเนี่ยเขาลุงอ่ะ
อ๋อ
เออตรงนั้นน่าโดนแบบเยอะเลย
ไม่เหยื่อขึ้นน้ำว่ะ
ขึ้นขึ้นที่หาย หลังมา
นี่พี่ใช้เหยื่อปัก <laughs> ใช้เหยื่อปัก
ผมไม่เหยื่อ
ช่างมันอย่าไปง้อมันเราไปหาที่อื่นดีกว่าเสียเวลา
เราอะไรต้อง
อ่า
อ๋อผมถูกด้วยว่า
โอ้ติด นั่นไง
นั่นไงนั่นไง
เรียบร้อยหนึ่งแต้ม ถ่ายอยู่
เท่านั้น
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นเอ้าหลุดพอดีเพิ่น ดึงเหยื่อให้หน่อยเหยื่อติดผม
ขอ
ครีมเลย เออ
กลับเลยเดินไกล ผมว่ามันน่าโดนมากเลยอ่ะมัน
เดิน
อย่า
โอ้ยติดหางกระลอกติดหางกระลอก
ไม่ตัว2 โลยังที่ว่า
โอ้หลุดเลย
หลุดได้ไง
ติดหางกระลอกอะ
หมด
โอ้ ลุงงี้แม่งถอยเรือเข้าไปเอาดีกว่า สวิงก็ไม่เอามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอา คือแบบว่าลำบากอะ เอาง่ายไม่ใช่
โอ้เสียดายว่าใหญ่อยู่นั่นน่ะ
มันหลุดไปแล้ว เออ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 ตรงช่องนั้น
นั่นโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ช่องนั้นน่าโดนผมว่าไม่น่า
ไอตัวนี้ตัวเล็กว่ะแม่งตัวใหญ่เสือกหลุดโอ้ตัวใหญ่แม่งมุดหางกระลอกว่ะ นี่ปลาทูแมว
ปล่อยไหมหรือว่า จะเอาไปก็เอา
ไม่เอา <laughs> ปล่อยเถอะ เล็กเกินนะ คีมไปไหนวะ ตัวใหญ่ยังปล่อยได้ตัวเล็กทำไมยังปล่อยไม่ได้
ถ่ายคลิปนะ ไม่เอาสักตัวนะครับ ใส่นะครับ
อู้ ไปรอโตก่อนนะลูกเอ้ยค่อยมาใหม่นู่นไปด้านนู้น ไป
พวกนะ อยากลองจะดู
โดนทุกหลุมจริงๆว่ะ
พี่ โหดี
ฮะ
จะแสดงว่า
ก็ดีก็ดีดี
ตอนข้างเลย เปิดเพลง
จะเดินไกลไปใช่ไหม
เดินได้ไหม
อ้าวไม่ได้ถ่าย
สาลากไว้อย่างดี
<laughs>
พี่ ต้องแล้ว เลยพี่อะ
โอ้ ตัวที่สองได้ปลาไม่ได้ถ่าย เซ็งเลย
รวม
<laughs> โอ้ตลอดเลยว่ะตอนได้ช็อตปลาช็อตได้ปลาแม่งไม่ยอมถ่าย มาทั้งป่า
เออมันเต็มปากพอได้อยู่ กัดทีรำคาญที่ไหน
เอ้ย ทำไมไม่ยอมกดถ่าย เตรียมเหมือนวันนั้นอีกอะ ไม่มีช็อตปลากัดสักตัว
จะได้ไปอยู่
เดี๋ยวได้ปลาใหญ่ แต่ไม่ได้ถ่าย ก็เรากะว่าจะไปตีนู่นไงก็เลยไม่ได้กดถ่ายปิดไว้ก่อน เสือกกัด
ล็อกข้างใน เป็นจริงๆ เก็บแต้มก่อนลูกเก็บแต้มก่อน อู้นี่โอ้อีกตัวเล็ก เอามา
โอ้ไซส์นี้ได้เยอะได้เยอะ
พอ เสือทอดเมียทอด
<laughs>
เปลืองน้ำมันเลยเหรอ
ทอดเปลืองน้ำมัน
เปลืองมันโคตรแพงเลย65 บาทอะ แพงกว่าน้ำมันเบนซินเซียว โอ้โหมันโดนสามตะขอเลยแหละ อยากไปหน้าวัดเลยอะ
ก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปนวัดนะเข้าไปนี่อีกหน่อยนะ
เออได้
ไปนวัดนะ ถ้าไม่เจอฝูงเจออะไรนะ
เอ้ยตีกระสูบดีกว่า
รอพวกมันก่อน
ตามอยู่ โอ้โหตามแต่ไม่กัด
เอาเหยียบไปใส่นะ
เอ้นั่นเหรอ มันยกยากเนี่ย โอ้ ไม่ถึงอีก
ต้องไปติดตะข่ายนะ
อุ้ยโดนอยู่ว่ะ โดนว่ะ โอ้
เย็นๆนะ เห็นขึ้นตัวเดียวอย่าไปตีมันให้มันดีเยอะ มันไล่กันนะอีสัตว์อ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่โดนกลัว แดกเลย
ได้มากี่ตัวนี่3เสียวข้างหลัง
ครับมันก็ยังมีอยู่เนี่ย
เดาทางมันดิ
ไม่กินอะไร
มันไม่ไปไหนเลยนะมันวนกินอะไรไม่รู้อยู่แถวเนี้ย นี่ใหญ่ว่ะ หรือว่ามันต้องตัวใสๆวะ
ลองดู
เพราะว่า ปลาเอกปลาแป้นแก้วมันยังใสตัวมันใส ลอง เนี่ยลองเหยื่อลอยใสๆดิ
ตั้งกล้องมา
ใช่
ขาวเหรอ
เออ
เดี๋ยวพี่เมื่อกี้
อุ้ย
อามเหรอ ขาวมันไม่ใช่ลอยๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ลอย
อันนี้ลายลูก กระสูบเอ้ยลูกชะโด อันนี้มันหนักมันจมเร็ว ลองดู
มันมีตัวนะขอบข้างนะ
นี่ไง
ดู
อ๋อเพิ่นถือเลยดิ รอบนี้ขอให้มันดูดิมันจะถ่ายไม่ถ่าย เฮ้ย กว่าจะได้แต่ละช็อต โอ้หลุด โอ้ยชีวิต โอ้ เอาไหมเดี๋ยวถ่ายไหม โอ้ จะได้ช็อตปลา หลุดอีก
3 กิโล
3-4 กิโลกินได้เอออยู่ ปลาตัวนิดเดียว มันติด กอ มาทั้งกอเลย แล้วจะยกยังไงเนี่ยปลาอยู่ในเนี้ย ดูดิ โอ้หลุดอีกแล้ว จัดไปวันนี้13หาง มรกับ1ไป14